สวัสดีพี่น้องชาวเลี้ยงหมูป่าเด้อค่ะเด้อแม่ดำของเราคลอดแล้วค่ะพี่น้องคลอด9โตเนาะค่ะเหลือ8โตจ้ามีโตหนึ่งบ่ค่อยแข็งแรง ปกติแล้วกำหนดคลอดเพิ่นจะเป็นมื้ออื่นเนาะจ้าจะเป็นวันที่20ธันวาค่ะพี่น้องแต่ว่าแม่ดำออกก่อนมื้อนึงค่ะพี่น้องนี่เป็นไปตามคาดค่ะพี่น้องจ้า หมูแม่ดำนี่ตั้งท้องทั้งหมดแล้ว109วันค่ะพี่น้อง บ่ถึง110มื้อนะคะเพราะว่าเพิ่นออกก่อนมื้อนึงจ้ะถ้าจะเต็ม110มื้อก็คือจะเป็นมื้ออื่นค่ะแต่ว่าแม่ดำออกก่อนมื้อนึงค่ะก็จะเป็น109วันเนาะค่ะทั้งหมดที่ตั้งท้องรวมเบ็ดเสร็จค่ะพี่น้องนี่ลูกหมูของเราแข็งแรงดีค่ะเบิง เหลือ8ตัวจ้ะพี่น้องซ้ำนี่กะรู้สึกว่า พอดีค่ะ แต่ว่า ก็อยากได้หลายคนนี้อยู่แต่ว่าแม่ดำให้ลูกบ่พอ10โตจักเที่ยพี่น้องท้องแรกให้8โตเหลือ7โต ท้องที่2ให้9โตเหลือ8โต ท้องที่3ให้9โตเหลือ8โตค่ะพี่น้องอะ ซ้ำนี่ก็ถือว่า บ่ได้ขี้ร้ายเนาะค่ะหมูป่าของเฮาก็มีประมาณ8โต9โตนี่แหละจ้าพอดีแต่ว่าแม่ดำนี่เพิ่นจะมีอยู่ทั้งหมด14เต่าเนาะค่ะ แต่ว่าหูซึกว่า บ่ลูกบ่ดก แม่ดำนี่ให้ลูกบ่ดก บ่คือแม่เฒ่าอีกแม่นึงเนาะค่ะให้ลูกบ่ต่ำกว่า10โตทุกคอกเลยออกมานี่หาคอกหกคอกก็คือ ให้ลูกนี่บ่ต่ำกว่า10โตจ้ะ ซ้ำนี่ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายค่ะพี่น้องนี่มาอัปเดตแม่ดำของเราค่ะพี่น้องจ้านี่คลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิเลี้ยงอีหยังพี่น้องเอ้ยจังสิได้ลูกหลายโตป่านนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันก็บ่ได้ออกเที่ยหลายโตเด้อ เลี้ยงหมูก็ดีไปจังหนึ่ง จักสิว่าดีบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเลี้ยงแล้วมันดีหรือมันบ่ดี บางคนก็ว่าโอ้ยบ่เลี้ยงละหมู มีตั้งแต่นอนกินว่าซั่นว่า กินเฟืองกินหยังบ่เป็นคืองัวคือควายเพิ่นว่า นอนกินอย่างเดียวเพิ่นว่าจังซี่โอ้ย ก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะค่ะเฮาได้เลี้ยงแล้วเฮาก็ เลี้ยงต่อไปจ้ะ นี่ เบิ่ง กำลังแย่งกันกินนม เพิ่นออกประมาณบ่ายออกประมาณบ่ายสอง ออกประมาณบ่ายสองค่ะ ออกประมาณบ่าย2 โมงตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นค่ำๆเพราะว่าน้ำเมือกเพิ่นออกแม่ดำท้อง อันท้องนี่ มาเจ็บท้องเอามือเดียวมือสุดท้ายคือตอนจะออกเลยค่ะพี่น้องหมูมีหมูพี่น้องคนไหนที่เป็นแบบนี้บ่ปกติแล้ว ท้องก่อนของแม่ดำนี่เพิ่นจะเจ็บท้องอยู่ประมาณ 3-4 มื้อก่อนที่มื้อเพิ่นจะคลอด แต่ว่าซ่อมเบิงท้องนี่แล้วนะบ่ ย่างย่องย่องกินเซ้ยบ่ได้ฮู้สึกว่าเจ็บท้องอีหยัง พอมาให้อาหารมาเช้านี่ เห็นเพิ่นมีน้ำเมือกออก ก็เลยเอาเฟืองมาให้เพิ่น สายๆ มาสวยมา 4 โมง 5 โมงเช้าก็เลยเอาเฟืองเข้าให้เพิ่น ละทีนี้เพิ่นเข้าไปหมุนในก้อนเฟืองนะพี่น้อง เพิ่นเข้าไปหมุนในก้อนเฟือง ละบาดทีนี้ก็ซอมเบิ่งเพิ่นอยู่น้ำ เพิ่นก็บ่เดินบ่หยังจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็รู้สึกว่า มื้อนี้ก็คือเจ็บท้องแฮง เจ็บท้องแฮง ก็เลยมาซอมเบิ่งอาการเพิ่น ก็เลยปล่อยให้เพิ่นอยู่ในก้อนเฟืองสักระยะหนึ่ง แล้วทีนี้ก็คือเห็นเพิ่นออกลูกค่ะ ตอนนี้ก็ อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง นี่ กำลังเบ่งรกออกเด้อค่ะนี่ รกออกไปแล้วตอนหนึ่งน้อยๆ แต่ว่านี่เพิ่นสิออกอีกอยู่ค่ะนี่ ถ้ารกออกแล้วก็คือสิ้นสุดการรอคอยค่ะพี่น้อง ก็คือจะบ่มีลูกหมูออกแล้ว ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดคลอดหมูนี่ ถ้าเกิดว่าเฮายังบ่เห็นรกหมูนี่ เฮาก็มีสิทธิ์ลุ้นอีกว่าเฮาจะได้ลูกหมูอีกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารกออกมาแล้วก็คือหมดสิทธิ์ลุ้นค่ะพี่น้อง นี่ หมดสิทธิ์ลุ้น แม่ดำของเราให้ลูกแปดตัวค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งว่าอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นบ่รอด เพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นมีลักษณะจั่งใดนะคะ นี่ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ตอนแรกมัน เวลาหมูก่อนเพิ่นจะคลอดลูกออกมานี่ เพิ่นจะมีขี้เขียวออกมาปลอดออกมาก่อนเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าขี้เขียวเม็ดน้อยๆ เพิ่นออกมาแล้ว บ่เกิน 3 ถึง 4 ถึง 5 วิ ลูกหมูก็จะกลุดออกมานำก้น แต่ว่าโตนี้รู้สึกว่าขี้เขียวเพิ่นออกเกือบ 10 นาทีจ้าพี่น้อง ขี้เขียวออกมาแล้ว แต่ว่าหมูโตนี้บ่ออก ก็คือเป็นสงสัยอยู่ว่า มันคือถิ่มช่วงโดนแท้น้อ หมูสิเป็นจั่งใดน้อ ขาออกมาก่อนเด้จ้ะ ขาออกมาก่อนเนาะ ขาหลังคู่นี่ออกมาก่อน แม่เพิ่นเบ่งขาหลังคู่นี่ออกมาก่อน ละมันบ่มีรกหุ้ม ก็เลยเป็นสงสัยอยู่ นี่ พอเพิ่นออกมาเบิดโต ก็เพิ่งรู้ว่า นี่ค่ะ นี่ลักษณะเพิ่น นี่ลักษณะเพิ่น นี่ ตาก็มีนะคะ ตาก็มี แต่ว่าหัวเพิ่นหม่องนี้จะเป็นปูดๆ บวมๆ นะคะ นี่ นี่ เห็นชัดอยู่บ่คะนี่ นี่จะเป็นลักษณะ นี่ ลิ้นจุกปากออกมาเลยค่ะ แต่ว่าถ้าน้องเสียไปแล้วก็ดีอีกจั่งหนึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่เสียนี่ ถ้าเกิดว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่นี่ ก็จักสิเป็นจั่งใดนะคะ นี่ นี่ นี่ก็คือตัวที่เพิ่น บ่รอดนะคะ นี่ก็คือตัวที่เพิ่นบ่รอด นี่จ้ะลักษณะก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปฝังเนาะค่ะนี่ก็คือบ่แข็งแรงตัวหนึ่งค่ะพี่น้องนอกเหนือนั่นก็คือแข็งแรงดีจ้ะนี่แข็งแรงดีทุกตัวค่ะก็บ่ได้โตจ้อยโตหลอดแห้งนะคะ ก็โตกะรู้สึกว่าจะเสมอกันดีอยู่จ้ะตีลังกาทวน เบิ้งลกออกเบิดแล้วบ่สิพาพี่น้องมาเบิ้งลกโอ้ ลกออกมาแล้วอันที่สองละค่ะนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้งไปไป นี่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  ลกออกมาอีกแล้วนี่ค่ะ มาเบิ้งเดี๋ยวจะพามาเบิ้งลก นี่ก็คือ ลกออกแล้วก็คือเป็นอัน เสร็จสิ้นพิธีค่ะทำคลอดแม่หมูเนาะค่ะนี่ก็คือ นี่ นี่ ออกมาเรียบร้อยแล้ว แม่ดำคอกที่3 9แต้มค่ะพี่น้อง นี่มาเบิ่ง ถ้าเกิดเขาเห็นโลกออกแบบนี้แล้วก็คือสิ้นสุดการรอคอยค่ะพี่น้อง เบ็ดเสร็จ เสร็จสิ้นเรียบร้อย โลก หมูนี่อยู่ฟาร์มเฮานี่จะบ่ให้แม่เพิ่นกินเด้อค่ะ บ่ให้เพิ่นกินของคาวของดิบของอิหยังเลย จะบ่ให้เพิ่นกินเพราะว่าเฮาหลีกเลี่ยงการที่แม่หมูจะกินลูกหมู บ่ให้เพิ่นกินของคาวอิหยังใดๆทั้งสิ้นเลยเด้อค่ะ อยู่ฟาร์มของเฮา จะเฮ็ดแบบนี้ ก็ บางฟาร์มอาจจะให้แม่หมูเขากินเพื่อที่แบบว่าจะได้มีน้ำนม จังซี่นะค่ะแต่ว่าฟาร์มเฮานี่บ่เฮ็ดแบบนั้นค่ะจะบ่ให้แม่หมูนี่กินเลย นี่ อืด อืด คอยไหลออกมา คอยทยอยไหลออกมา อีหยังคือออกมาแน่นะ อุ้ย เบิด เรียบร้อย โอ้ย เบิ่ง โอ้ยโลกใหญ่แฮงเบิ่ง โลกใหญ่แฮงโอ้ย ดำ โลกใหญ่แฮงแท้ลูกสะพอมันบ่ออกจักกะเทื่อ เอ๊ะ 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 โอ้ย รกมาใหญ่แท้ อ๋อ หมด เบิด เบิด โอ้ย พี่น้องเบิ่ง รกใหญ่แฮง ป๊าด ได้เป็นกิโลพุ้นเด้นี่ ป๊าด เบิ่งรก อุ้ย รก <laughs> รกใหญ่แฮง นี่ โอ้ย รกใหญ่แฮง ป๊าด เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทำคลอดหมูป่าค่ะพี่น้อง กำลังกินนมยั่วเยี้ยยั่วแยะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้โชคชัยชาแนลนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ